ครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการลงนามและแลกเปลี่ยน MOU 5 ฉบับของไทยกัมพูชานะครับ เป็นการยกระดับความสัมพันธ์สู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ ที่พร้อมจะมาส่งเสริมความร่วมมือในทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมศักยภาพของสองประเทศที่จะทำร่วมกัน การแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะเครือข่ายหลอกลวงทางไซเบอร์นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการผลักดันการผ่านแดนสินค้าเพื่อเพิ่มปริมาณการค้า โดยเฉพาะบริเวณชายแดนนะครับ การเก็บทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม มีพื้นที่นำร่องสร้างพื้นที่ชายแดนที่ปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการยกระดับการเปิดจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาที่มีการคั่งค้างมานานนะครับ รวมถึงมีการรวมจุดแข็งการท่องเที่ยวผ่านโครงการ 6 ประเทศ 1 จุดหมายปลายทางนะครับ ส่วนด้านแรงงานก็จะมีในเรื่องการให้ความสำคัญดูแลแรงงานให้ได้รับการปฏิบัติที่เป็นธรรม นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของปัญหาหมอกควันข้ามพรมแดนนะครับ ที่มีการตั้งสายด่วนแลกเปลี่ยนข้อมูล และจุดแจ้งเตือนที่มีการเผาเพื่อร่วมกันปฏิบัติการแก้ปัญหาในระดับภูมิภาคนะครับ ถือว่าเป็นการลงนามที่ให้ประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศเลยนะครับ